สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันจันทร์นะคะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลน่ารู้ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาวนะคะ วันนี้ไปพบกับฤดูกาล การเกิดฤดูกาล เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การที่โลกนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ในเวลา 1 ปี 365 วันนั่นเองนะคะ ในลักษณะที่แกนโลกเอียง กับแนวตั้งฉากของระบบทางโคจร ทำให้เกิดบริเวณส่วนต่างๆของโลกนะคะ รับพลังงานจากดวงอาทิตย์แตกต่างกันนะคะ เป็นผลทำให้เกิดฤดูกาลนะคะ ส่วนในของประเทศไทยของเรามี 3 ฤดูกาลนะคะ มีฤดูร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาวนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ Kru Elly ขอขึ้นสระตัวใหม่คำว่าสระเอะนะคะ มาฝึกอ่านกันเลยกอเอเก ขอเอเค จอเอเจ ฟอเอเฟ มอเอเม หอเอเฮ แล้วก็อเอเอนะคะ ต่อไปมาดูหนังสือร่องรอยการเรียนรู้หน้า 34 นะคะ ให้เด็กๆนะคะ นี่เป็นเกมโดมิโนนะคะ เอารูปภาพมาต่อกัน มีหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 7 นะคะ ตามรูปภาพเลย นำมาใส่ตัวอักษร A B C D E นะคะ อย่างเช่น A ข้างหน้าเป็นอะไรคะ เสื้อข้างหลังเป็นพระอาทิตย์นะคะ เด็กก็ไปตามหาเสื้อกับพระอาทิตย์อยู่หมายเลขอะไรนะคะ อยู่หมายเลข 6 นั่นเอง ก็นำหมายเลข 6 มาเขียนตรงข้างบนนี้นะคะ Kru Elly ฝากไว้ด้วยนะคะ ร่องรอยการเรียนรู้ ต่อไปมาดูใบงานกันค่ะ ใบงานแผ่นที่ 1 นี่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีคำที่ผสมกับสระเอะนะคะ มีอยู่ 7 คำด้วยกันนะคะ ระบายสีเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ การทำฝนเทียม ให้เด็กระบายสีให้สวยงามนะคะ แบบ ฝึกหัดอ่านภาษาไทย Kru Elly ฝากบทที่ 4 นะคะ หน้า 10 หน้า 11 นะคะ อ่านคำ คือ หรือสองหน้าง่ายๆเลยนะคะ ส่วนห้อง A นะคะ K3A ทักษะคณิตศาสตร์นะคะ Kru Elly ขอฝากหน้า 16 นะคะ หน้า 16 ถึงหน้า 20 นะคะ มากกว่าน้อยกว่าแล้วก็ เขียนเลขนะคะจากมากไปหาน้อย แล้วก็จากน้อยไปหามากนะคะ หน้า 16 ถึงหน้า 20 เล่มนี้นะคะสำหรับวันนี้ Kru Elly ขอจบลงเท่านี้ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย